คือแค่ฟังวรุตาก็รู้สึกแบบอิจฉาจังเลยแบบโอ้โหเขาโชคดีมากๆ
ขอให้พวกท่านทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญกับการตักบาตรของวารุตาในครั้งนี้ด้วยนะคะ ชาเขียว ไปติดสาวมาหน้าเยินไปหมดเลยค่ะ กลุ่มนี้ ห้ามหมาฝั่งทางโน้นมา เขาจะไปยืนแบบ กันเขตใครเขตมันขนาดหมายังเขตใครเขตมันเลยนะคะพระมาแล้วค่ะ
เปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธาม
อภิวาทานาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง
เขาป่วยหมาเขาจะมีวิธีการรักษาตัวเองโดยการเละเล็มหญ้าแบบนี้ล่ะค่ะ หายป่วยไวๆนะชาเขียว รถมาส่งน้ำค่ะ น้ำพวกนี้นะคะเราจะใช้ไว้สำหรับ ดื่มแล้วก็หุงต้มค่ะ วรุตาสั่งครั้งหนึ่งก็ครั้งละ50ถัง สามีเริ่มยก ขยัน จังเลยชายโนม คนส่งน้ำเขาจะมีที่หิ้วด้วยนะคะ ขยันจริงๆเลย น้ำส่วนหนึ่งเราก็จะเอาวางไว้ในครัวข้างล่างนะคะ ไปแล้วจ้า เมื่อกี้น้องเขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผู้หญิงไทยที่ได้สามีฝรั่งอยู่ไม่ไกลจากที่วารุตาอยู่นี่ละค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าเราจะสั่งน้ำดื่มเข้ามาถังละ 20 บาทค่ะ วารุตาสั่งทีละประมาณ 10 ถังก็กินได้ประมาณเดือนหนึ่ง เอาไว้ต้ม ไว้ดื่ม ไว้ทำอาหารประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ วารุตาชอบสั่งกับ น้องที่เป็นทำงานแบบนี้จะไม่อยากจะไปซื้อน้ำในห้าง เพราะว่า อันดับแรก 1 ราคาถูกกว่า 2 เราได้ช่วยให้เขาได้มีรายได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อมีรายได้แล้วเราก็เรียกว่า ได้รู้จักคนเพิ่ม ได้มีมนุษยสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ไอ้ความที่เรา ทำแบบนี้ วรุตาก็ได้เจอเรื่องเล่าจากปากน้องที่มาส่งน้ำ เขาเล่าเรื่องเมียฝรั่ง ที่อยู่ที่นี่ละค่ะ อยู่ใกล้กับที่วรุตาอยู่ เขาบอกว่า ในครอบครัวนี้นะคะ มีลูกสาวที่3คนสวยมาก สวยแบบขนตางอนจมูกโด่ง ผิวพรรณดี หุ่นดีมากๆ แล้วก็เขาก็3คนพี่น้องก็เป็นผู้หญิงก็ได้สามีฝรั่งหมดเลย ทุกคนก็ไปอยู่เมืองนอก แล้วมีพิเศษอยู่คนคนเดียว ที่เขาได้สามีฝรั่งตั้งแต่ตอนอายุ 21 22 ตอนนี้อายุก็ประมาณ 42 ปี เขาก็เปลี่ยนสามีไปเรื่อยๆ ทำไมถึงเปลี่ยนสามีไปเรื่อยๆ ใครที่เปย์ให้เขาได้ เขาก็อยู่ ใครที่เปย์ไม่ได้ เขาก็เลิกแล้วไปหาคนใหม่ แล้วทำไมเขาถึงได้หาแฟนได้เรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาเป็นคนสวยมาก สูงประมาณ 170 แล้วเขาก็ไปอยู่เมืองนอก เวลากลับมาจากเมืองนอกอะไรเงี้ย เขาก็จะไปเข้า เขาเรียกว่าศัลยกรรมเนาะ ทำนม ทำก้น ทำอะไรเงี้ย ให้มันกระชับอะไรพวกนี้ ทำให้เขาแบบมีความสวย ตลอด สวยทั้งภายนอก สวยทั้งภายในอะไรประมาณนั้น แล้วก็พอมาพูดถึงเรื่องเปย์ เมื่อคนเรา นารีมีรูปเป็นทรัพย์เนาะ ใครๆก็อยากจะเปย์อยากจะได้มาเป็นเจ้าของ เพราะว่ามันได้มาครอบครองแล้วมันรู้สึกชื่นใจเรามีเมียสวยอะไรประมาณนั้น เมื่อเมียสวยก็ต้องตามใจเมีย และเผอิญว่า ทุกๆคนก็ตามใจหมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ เธอต้องเปลี่ยนสามีบ่อยๆ นั่นก็คือเธอติดการพนันมาก คือทุกลมหายใจคือไพ่หวยหรือว่า ป๊อกเด้งหรืออะไรประมาณนี้ คือเธอจะติดอยู่กับกองไพ่ตลอด เธอจะ คือน้องก็บอกว่าเวลาเธอไปที่บ่อนอะไรอย่างเงี้ย คือเจ้าของบ่อนก็เรียกว่าลูบปากแล้วคือเหมือนกับ หมูมาให้เชือดถึงที่แล้วประมาณนั้น แล้วก็คือเขาจะเสีย เวลาเสียแล้วก็เวลาเราติดการพนันเนี่ย เราก็อยากได้ คิดว่าตาหน้าเราจะได้ก็เลยเมื่อไม่มีเงิน ก็ต้องไปขายที่ดินขายรถขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามีคนล่าสุดนี่นะคะเขาก็เปย์เยอะมากเขาก็สร้างบ้านให้เป็น10 ล้านเลยนะคะแล้วช่วงที่สร้าง สามีก็แบบความที่รักเมียเนาะควบคุมการก่อสร้างทุกอย่างทำด้วยควบคุมช่างละเอียดทุกอย่างหมดเลยซื้อที่ดินให้ประมาณ50ไร่แล้วก็ล้อมรั้วให้หมดเลย เงินคือทุกอย่างคือเวลาฝรั่งกลับมาเมืองไทยเธอไม่ต้องทำกับข้าวนะฉันทำกินเองส่วนเมียไปนั่งเล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกโอ้ยเธอเล่นไปนะเดี๋ยวฉันทำอาหารกินเองคือความที่แบบ เขารักเมียเขาเนาะ คือแค่ฟังวรุตาก็รู้สึกแบบอิจฉาจังเลยแบบโอ้โหเขาโชคดีมากๆแต่เขา คนเราเมื่อมีทรัพย์ เมื่อมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วพลาดตรงที่ว่าเขาติดการพนันเยอะมาก พอติดเยอะ แล้วเงินก็เสียเยอะจนสุดท้ายสามีคนล่าสุดนี้นะคะก็แบบ เริ่มจะ มีอารมณ์โมโห บ้านที่สร้างเอาไว้ให้ประมาณ10 ล้านเนี่ย เขาก็อยากจะเอาแทรกเตอร์แบบมาทุบทิ้งไปเลยความที่โมโหแล้วก็ เริ่มแรกก่อนหน้านั้นก็ไปซื้อน้ำมันมาแล้วคือกะจะเผาบ้านทิ้งอะไรประมาณนี้ คือ แต่เขาก็ทำไม่ได้กลัวผิดกฎหมายอะไรอย่างนั้นแล้วก็ฝ่ายหญิงก็ยังไม่เลิก น้องที่มาส่งน้ำเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าถ้าเธอไม่ติดการพนันเธอจะเป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดในหมู่บ้านนั้นเลย เพราะว่า ทรัพย์ที่เธอได้มาจากที่ฝรั่งก็ให้มาเนี่ยคือทุ่มแบบสุดๆแล้วฝรั่งก็มีให้ด้วยก็ถึงทุ่มได้คือให้แบบสุดๆเธออยากได้อะไรแค่เธอเอ่ยปากนะฉันพร้อมที่จะเปย์ให้เธอเลยประมาณนั้น แล้วเธอก็เอาเงินที่ได้มานี่คือไปถลุงกับกองไพ่หมดเลย และสิ่งที่น่าเศร้าใจไปกว่านั้นนั่นก็คือ เธอมีพ่อ3คนพี่น้องนะคะได้สามีฝรั่งหมดเลยเธอมีพ่อ พ่อก็อายุเยอะแล้วแต่ไม่มีใครสักคนดูแลพ่อเลย พ่อยังคงทำมาหากินเหมือนเดิมนั่นก็คือทำนา พ่อแก่ชราแล้วลูกทุกคนได้สามีฝรั่งหมดเลยทุกคนมีครอบครัวที่ดีหมด มีรายได้ แต่ไม่มีใครสักคนมาดูแลพ่อ วรุตาได้มาฟังตอนนี้คือเริ่มแรกคือก็เศร้าอยู่แล้วตรงที่ว่าเขามีทรัพย์เยอะมากแต่เขากลับผลาญไปกับวงไอ้ไพ่ แล้วยิ่งเศร้ามาอีกในเมื่อเรามีแล้วแต่เราไม่ได้หันกลับไปดูผู้มีอุปการะคุณของเรา มันก็เลยทำให้ยิ่งแบบยิ่งเศร้า แล้วน้องเขาบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ต่อไปนะ จะต้องมานั่งแกะมะขามขาย วารุตาก็งงว่าอะไรคือแกะมะขามขาย เขาบอกว่าต่อไปจะไม่มีกินว่าอย่างนั้นต้องมาแกะมะขามขาย เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เลวมาก เขาใช้คำนี้เลยนะคะว่าเลวมากไม่เคยเห็นใครเลวได้ขนาดนี้ คือสามีแบบตามใจสุดๆรักมาก เพราะความที่เขาแบบอย่างที่บอกเป็นคนสวยนารีมีรูปเป็นทรัพย์เนาะ แต่เขาได้กลับในสิ่งที่เขาได้มากลับไปทิ้งกับเรื่องที่ไม่สมควรจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ อบายมุขประมาณนี้ ซึ่งเขาก็ เล่ามาให้วารุตาฟัง วารุตาก็ฟังแล้วรู้สึกเสียดายไหมเสียดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่า โอกาสที่คนเราจะได้เจอฝรั่งที่พร้อมเปย์นะ พร้อมเปย์แล้วก็ให้กับเราเยอะๆแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าจะเจอกันได้ทุกคนนะคะ ยกตัวอย่างอย่างวารุตาเนี่ย คือเราไม่ใช่แบบนั้น คือเราต้องประเภทเราต้องช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันเก็บ ช่วยกันออมนะ อะไรอย่างเงี้ย จะซื้ออะไรเราก็ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ใช่แบบโอ้ได้โชคดีสามีที่แบบพร้อมเปย์เราอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่อย่างนั้น แล้วคนที่ได้เจอสามีที่เป็นแบบเนี้ยวรุตาถือว่าเขาโชคดีมาก เขาเป็นคนที่มีบุญมากๆ แต่เผอิญว่าเขา กำลังใช้บุญของเขาไปในทางที่ไปทางตรงกันข้าม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ เกิดมา รูปสวย ก็ถือว่าเป็นทรัพย์แล้ว ยิ่งมาเจอคนที่รักเราพร้อมที่จะ ช่วยเหลือเราพร้อมที่จะให้เราทุกอย่างในสิ่งที่เราต้องการถือว่าเป็นคนที่โชคดีแล้วก็มีบุญมากๆ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ น่าเสียดาย ชีวิตของ เรา เองเราต้องคิดนะคะว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรามีความสุขตลอดไปไม่ใช่เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเดินด้วยความระมัดระวังอย่าเดินอยู่บนหนทางที่ความประมาทเพราะว่าร่างกายของเราความสวยของเราวันหนึ่งมันก็เริ่มจะลดน้อยถอยลงไป วันหนึ่งเราก็จะ ก็เรียกว่าจะไม่เหลืออะไรเลยถ้าเราไม่เตรียมตัวไว้ตั้งแต่วันนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวารุตาก็อยากจะฝากกับทุกท่านทุกๆท่านไว้ด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีใครมา มาเกื้อหนุนจุนเจือกับเราได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ด้วยมือสองมือของเรานี่เองแหละค่ะ โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตก็ยังไม่สู้เท่ากับมือของเราทำเอง และยิ่งดีที่สุดนั่นก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย